แล้วอาจารย์เบียร์จะอธิบายในเรื่องของทางอริยมรรคเนี่ย ที่ทำความเข้าใจให้กับคนที่ยังไม่เข้าใจเพิ่มเติมได้อีกไหมว่าจะเข้าใจได้อีกยังไง
สาธุสาธุครับขอโอกาสครับก็ พระองค์ทรงบอกชัดนะว่าเราเป็นทางตรงเป็นทางเดียว มันไม่มีทางอื่นไงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นทางตรงเป็นทางเดียวเป็นทางเอกมันเป็นเหมือนมันเป็นรอยทางเก่าแล้วทางเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหนทางที่เพิ่งค้นพบครั้งแรกมันเป็นรอยทางเดินที่ค้นพบกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนเมืองที่รกร้างไปนานมากเปล่าจู่ๆเดินเข้าไปเจอเอ้ยรกๆแล้วคุยคุยคุยทางเข้าไปไปเจอเมือง พระเจ้าเลยบอกว่าพระองค์เนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็ไปบอกไปเที่ยวบอกคนอื่นเนี่ยมันมีเมืองนะแล้วก็ค่อยบูรณะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกลับขึ้นมาใหม่จนฟื้นฟูขึ้นได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นรอยทางเดิมไม่ใช่รอยทางใหม่อะไรแต่แค่พระองค์เนี่ยไปค้นพบรอยทางนั้น เราต้องเข้าใจกันว่าหลักสัจจะความจริงเนี่ย ไม่ว่ามันจะผ่านไปอีกกี่ยุคกี่สมัยมันก็ยังคงเป็นความจริงมันจะยังเป็นความจริงในอดีตมันจะยังเป็นความจริงในอนาคตและปัจจุบันมันก็ยังเป็นคนความคงเป็นความจริงของมันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นถ้าเราจะเดินออกจากทางนั่นหมายความว่าเรากำลังเดินออกจากทางของความจริงถ้าเราไม่เดินทางนี้คือทางแห่งอริยมรรคหรือทางแห่งอริยสัจสี่ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐที่จะพาสู่ความพ้นทุกข์ได้ ก็เท่ากับไม่เดินตรงนี้ก็เท่ากับออกนอกทาง เหมือนที่อาจารย์เคยคุยกับหลายคนอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าการทำ เดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์เนี่ย มันเป็นทางขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานไหมมันเป็นความขวางกั้นต่อหลักสัจจะความจริงไหมก็มีหลายคนพยายามบอกอาจารย์ว่ามันไม่ขวาง แต่มันไปคนละทาง อย่างเงี้ยคือมันไปคนละทางกันมันไม่ขวางแต่ไปคนละทางกันเฉยๆคือถ้าไปคนละทางหมายความว่าจะไปเชียงใหม่แต่เขาไปใต้มันถึงไหมไม่ถึงแน่นอนสุดท้ายมันขวางไหมมันก็ขวางเพราะเป็นเป็นความเห็นผิดมันเลยออกนอกเส้นทางไปซะเพราะฉะนั้นคำถามคือเราเข้าใจจุดมุ่งหมายแล้วหรือยังว่าเราจะไปไหน บางคนไม่รู้ไงทางมันทางไปไหนไงถ้าเรารู้ทางชัดเจนว่าจะไปไหน แล้วเราเดินมุ่งไปสู่กระแสของทางนั้นมันย่อมไปถึงทางนั้นได้ตามที่เขาบอกทางเหมือนพระองค์ทรงอุปมาอุปไมยบอกว่าเนี่ยเปรียบเหมือนคนที่รู้หลักเกณฑ์หลักการเมืองทุกอย่างเลยแล้วมีจู่ๆคนไม่รู้ทางเดินมาถามทางคนรู้ทางก็เลยบอกไอ้คนไม่รู้ทางก็บอกว่าไม่เชื่อดีกว่าเดินไปทางนี้ดีกว่าทั้งๆที่มันรู้ความจริงแล้วว่าไปต้องไปทางนี้แต่มันไปทางอื่นมันย่อมไม่ถึงทางได้มันต้องไปทางนี้ไงดังนั้นเหมือนจะมาที่เนี่ยเกาะลันตาเนี่ยร้านอาหารเนี่ย จะมาได้ก็ต้องมาทางนี้มาทางอื่นไหมล่ะใครมันจะโรยตัวมันจะอากาศมีไหมล่ะมันต้องไม่มีถูกต้องไหมมันก็ต้องเป็นทางเดียวที่มาได้อะมันไม่มีทางอื่นอ่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาตัดทางมาให้อย่างนี้มันย่อมเดินตามทางนี้มันถึงจะไปถึงได้
น่าจะอาจารย์เบียร์คนเดียวก็น่าจะจบแล้วนะ พระอาจารย์มาทำไม
อันนี้เป็นได้ทั้งสองรสชาติแล้วอ่ะ เมื่อกี้เขากินรสชาติกินรสชาติแบบเน้นๆนะครับ